คนของใจพอตู้ก้อนนี่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย คนของใจเพิ่นได้นี่นาย คนของใจพอตู้ก้อนคนนี้พี่น้องเอ้ย
แรงแล้วบอกว่าบ่ได้เมื่อได้ว่าเขาบ่ได้สิบเอ็ดเธอแล้วบ่ได้เมื่อได้มาแรงเราเรา
เออบ่เมื่อก็บ่เมื่อ
เออ
เจียวเมียนช้องเจ้าเจ้านั่นครับนี่แน่ แมลงนี่
เจ็ดบาทนี่
เขาบ่ได้สิบเอ็ดเธอแล้วบ่เมื่อเราว่ะ
เออ
เราว่าว่ามันท่าได้เราว่ะ
ไหวอยู่ ตู้
เราว่าบ้านทางมานี่เราว่าเจ้าสิเอาท่าได้ท่ากองก้นบ่เรา ได้โลด
แล้วแต่แล้วแต่ผู้มักเด้อตัวนี้นั่น
ได้ได้เบิดเนาะตู้เนาะ
เฮ็ดให้ได้เบิด ขึ้นคือโตนลงก็ได้
เขาว่า เราว่าค่ะก็เราว่าเอาเอาเอาท่ายืนเจ้าได้อุ้มข่อยได้เราว่ะ
อีนายนี่แห้งขนาดแล้วนี่นะ
เราเอาเขาเอาท่ายืดแล้วได้อุ้มข่อยได้เราว่าข่อยบ่ถึงเจ้าเราอ่ะ
แต่ขนาดที่พกปียังว่าโอ้ยโอ้ยคานไปแหละ เออเจ้าบ่ท้อบ่ได้ดอก พอจะว่าท้อ
คนของใจพอตู้ก้อนนี่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย คนของใจเพิ่นได้นี่นาย คนพิเศษ
นะมื้อนี้
เออมื้อนั้นมากินบักหลายๆนี่ไปบอกกินผู้เดียวบ่แซ่บ
เห็นว่า
โอ้มื้อนั้นแห้งหลายแล้วแปด
นั่งเทิงพุ่น
แปดเป็นชีวิตคนผู้มันน่ะ
เออนางรถนางรถ
อมยิ้มบุยบุยอยู่ประตูก็ได้
ไปแล้วแม่เห็นฮะ
มันบ่ายแล้วได้นี่ไหน อ่า สามโมง ของสองโมงครึ่งแหละ
เออแม่กี้เฮ็ดก็ได้
จักนึกอิดได้
เออ
โอ้ยยังแต่กระโตกอันซุ่มเบาหยังบ่โน้มบ่มาลง
ชุดเขามาส่งขันมักเวงส่งกันอันนั้นได้มื้อนั้นเขา
แม่ว่าถ้าชุม
เขาว่ากินได้บ้านได้เขามากินบ่เว้าซ้ำอันที่ว่าว่า
แค่มีดน่ะ
สิเมื่อป้าไม่ป้าวะให้เราอยู่คนเดียวบาทนี่
โอ้อยู่น้ำพ่อคนแล้วว่ะ
มาชงเราได้อันนี้น่ะ
โอ้ย
อยู่น้ำพ่อคนแล้วบัดนี้จะเมื่อน้ำหลัง
เนาะ
แล้วมาอื่นก็ให้พ่อให้เมื่อส่ง
แม่ถูกต้องแล้ว
เอาโทษเอานี่กันเนาะ
แม่
มาเพราะว่า
นั่นได้นะ
โทษกันชุมชุมมามาเป็นโทษเด้อ
ต่อเพียงอีก
เห็นบ่ ชุมมามาเป็นโทษ
โอ้ยเขาบ่ให้เป็นโทษเขาว่า
บ่ได้เป็นโทษนะมาส่ง
เออเขาบ่ให้เป็นโทษแล้วก็ยาดอกเนาะ
นั่นน่ะ
จะน้อยเพราะว่า
แต่บ่ทนบ่มีดน่ะ
เอ้า เจ้านั้น จากชั้นจากชีมันบ่แม่นเนาะ
โอ้ยบ่จักแนวได้บ่จักไปหาเด้ มีดแต่อยู่ใช้มีดเบิด
อยู่เทิงนั่นแหละก็ขึ้นไปเอานี่อยู่ได้นี่ก็มี อยู่ได้น่ะมีหลายอยู่แล้วมีที่ห้าหลวงผลบ่
เบิ่งเลยเบิ่งเลย เบิ่งปลาเนี่ยพี่น้อง
เอาเฮ็ด
ประตูเห็ดก้อยบ่มื้อ
เมนูก้อย
ก็เอา ปิ้งแน่
ประตูอยากกินก้อยประตูเนาะ
เอาก็กิน
ก้อยแซ่บเนาะประตู
ฮะ
ก้อยกินแล้วแซ่บวะ
เออเช้าวันนั้นก้อยเช้าชันก้อยคนพักอะไร
ก้อยแซ่บเลยจ้ะไปหิวน้ำมาให้
เอาไปกินผักอยู่ไหนเช้าชัน
ลองก่อน
ผัดว่าผัดว่าผู้นั้นผู้นี้กับผู้นั้นแล้วเราให้กินให้กินเลยเนาะ
ประมาณสามกิโล
เราเฮ็ดให้กินแล้วไปสิไปประมาทเราก็บ่เป็นทั้งมวลเลย
แม่นแม่น
มันเป็นมะนาวแล้วมันกินเป็นหนังอืม
แดงเข้มจังหน่อยเนาะไม่ป้าเนาะ
ป้ามที่อึดยังบ่ได้
นั่นแหละหนักเห็ดกินเพื่อเอามาดำนิ้วชิมนะ
โอ้ยเอ็นแล้วนะ
แนวชิมมันยอดเยี่ยมมันจะมาน้ำ
มีแต่คนเอ็ดกินบ่
มีดเอาลงมาแล้วมีดผ้านะ
บ่ให้มาน้ำมือเลย
เอามันบ่มีรถมาคนก็อยากนอนเนาะมาปลุกเอาอันนี้ก็ได้มาก
มานาขอตู้ก้อนมื้อนี้
อ่ะ
อาหาร
ปลาหลาย
พี่น้องเอ้ยปลาเพิ่นโทรเอาแม่ครัว มาครัวให้เพิ่นกิน
เอ็ดกินบ่เป็นครับมีแต่มาแย่งมึงอยู่
เด้อกูเอาไปเอาน้ำมาล้างเด้อหั่นน้ำอยู่หั่นเด้อในห้องน้ำมันโอ่งหั่นโอ่งบ่ใหญ่นะเบิ่งขึ้นไปหาผ้าให้
โอ้ยมาแล้วนะ
ผ้าดวงเดียวน่ะ
เปิดขึ้นอีกน้ำมันตุ๊กน้ำมันเปิดอีก
เปิดไปพูดบ่
แม่มันอยากหมดแล้วแต่ว่ามีดเบาใจแหงหลายนะครับตัวหนักนะค่อยๆมันจะเผาดีเลยขายตัวมันบอกเขาตัวมันเบาใจแหงหลาย
มาแม่มาเฮ็ดนะแม่มาใต้นะ
เออคนดังนะมานะแม่คนดังนะนี่หยัง
คนของใจคนตู้ก้อนคนนี้พี่น้องเอ้ยปลาได้กระซามหนึ่ง
โดยได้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 
เออ
มันก็ให้เราก่อน
มันนั่งมันบ่ได้เลยตากกัน
<laughs>
มัน
แล้วก็ไอ้เนี่ยเราเก็บไว้น้ำหลังมันหลอก
ไม่ทันเอาแต่เอาเนี่ย
ผู้ใดก็สิเอาพอแหง
เมียเราเก็บไปต่างหากว่ะ ยังไม่ทันโคท่านแต่งก็ว่าเมียก่อนละโว้ยตายเนี่ย
แต่แต่ข่อยสิได้มาผูกแขนแม่เขาละ
ซ่อมไว้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มปลาก้อยปลาอยู่นานผู้เฒ่าโกน
นี่ว่าอานาไอ
นาคุณดัก
เนาะแม่นเลย ต้อง
มากินหน้าคนดังเลย
ต้องแม่นนาไอ้ก้อนบอกพ่อเฒ่าก้อนนะบ่ถึก
เอากำลังใจให้เรา
เนาะแม่นแหละ
อย่ามาสร้างเรา
แม่นบ่ตู้
ขอโทษเด้อ
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าผิด นะ เพิ่นเว้าว่า
เพิ่นว่าว่าหน้าปะเฒ่าก้อนเฮาว่าหน้าไอ้ก้อน พ่อเอ้ย บ่ จังหน่อยแล้วเขาคิดว่าว่าเราเฒ่า
เออนั่นน่ะเถอะ ยังหนุ่มอยู่เนาะ
แต่มันจะไปกินปลาอีกแล้วเนาะ
เอากำลังใจให้
มากินปลาหน้าคนดังนะวะ
เอากำลังใจให้พ่อคนนี้เห็นว่าก็ดีเนาะ จะนี่น่ะปี
แทงหลังไว้เถอะไอ้เถอะ
ตาม
แทงหลังไว้เถอะ
เป็นแปลงร่างอยู่ที่
ต้องใจกูก่อน
ก็ชุบชุบชุบใหม่ประมาณเลยชุบเก่า
คือเก่าแล้ววะ
บ่
ฮะ
เก่าทั้งใหม่
สุมาทายนี่บ่
เก่าทั้งใหม่ว่ะ ก่อนนี่นะแม่ผู้นี้กับผู้นี้บ่ แหน่ กับผู้นี้เด้
เอาสุดนั่นนั่นเป็นอยู่เขามา พาร้านไปมานาเขาบอกเอดังเอามานาไปมานาน้ำเข้า
มาตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยกำลังครัวป่า
กิน พ่อโตว่าโสดเบิดว่าซั่นมามื้อนี้นะ เพิ่นว่าโสดเบิด
โสดเบิดโอ้โสดแต่ข่อยแล้วผัวข่อยยังพ่อข่อยมันแล้วไป
อันนี้ก็บ่มีคือกันนั่นแหละ ไปไล่ผู้
ตัวเนาะ
เจ้านี่ก็บ่มีคือกันนั่นแหละหาไล่ไล่ว่าแต่ผู้
เอ้าคันว่าว่าบ่มีมันพ่อข่อยก็นั่งขบหมุก จะคิดว่าจะได้ผลเนาะ
เอาว่าของพวกพวกไปป้าแล้ว พุ่นพวกอยู่เวียงพุ่น
เค้กแล้วไม่เอื้อจะแม่เรา
สิ
แล้วมันนี่
สิสิให้เมื่อแต่ลูกข่อยบัดนี้นะสองคนนี่อยู่พี่
โอ้อ๋อสองคนบ่เมื่อเมื่อแต่ลูก
สองคน
ให้อยู่สองคนบ่ตุ
เฮือนกระชองหลังเนี่ยที่ให้อยู่คนละเฮือน ผู้หนึงอยู่อยู่เฮือนต่ำตัวนั้น
ปานเพิ่นสิได้เช้าชามแรงฉี่เกียดตายจ้ะ
โย เอาชำเอาชำหมักนะ
แมลงแล้วบอกว่าบ่ได้เมื่อได้ว่าเขาบ่ได้สิบเอ็ดเธอแล้วบ่ได้เมื่อได้แมลงเรา
เออบ่เมื่อก็บ่เมื่อ
เออ
เจียวเมียนช้องเจ้าเจ้านั่นครับนี่แน่แมลงนี่
เจ็ดบาทนี่
เขาบ่ได้สิบเอ็ดเธอแล้วบ่เมื่อเราอ่ะ
เออ
เราว่า
ไหวอยู่บ่ตู้ไหวอยู่บ่ตู้
มันท่าได้เราอ่ะ เราว่าบ้านทางมานี่เราว่าเจ้าสิเอาท่าได้ท่ากองก้นบ่เรา
ได้โลด
แล้วแต่แล้วแต่ผู้มักเด้อตัวนี้นั่น
ได้ได้เบิดเนาะตู้เนาะ
เฮ็ดให้ได้เบิด ขึ้นคือโตนลงก็ได้
ถ้าว่า เราว่าคะก็เราว่าเอาเอาเอาท่ายืนเจ้าได้อุ้มข่อยได้เราอ่ะ
อีนายนี่แฮงขนาดแล้วนี่นะ
เราเอาค่ะเอาท่ายืดแล้วได้อุ้มข่อยได้เราอ่ะข่อยบ่ถึงเจ้าเราอ่ะ
เว้าให้ม่วนซื่อเด้อ
คักคักคักมื้อนี้คัก
ถ้าตนคือนั่นเจ้าเฮ็ดจังได๋เจ้าสิแขนบ่
เอาก็เฮ็ดให้เบิ่งดอกแมลงจะก่อนจะเฮ็ดเด้อเฮ็ดบ่เห็นเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่
คันบ่เฮ็ดบ่ได้แล้วเฮ็ดได้ได
เอ้าเฮ็ดอะไรมันสิไปยังสิบ่ได้เนาะ
ขนาดถ้าถ้ายืนเจ้ายังสิบ่แพ้แล้วหั่น
เจ้าสิไปท่านะ อ่าอันของทำนี่นั่นสิไปท่านะ เออ สิเอาเจ้าเบิ่งนะมันนี่นะ
ดังแล้วบ่ไผ
เออ
ดังแล้ว
เหนื่อยเลย ท่ายืดเลยได้อุ้มข่อยแล้วเราอ่ะ
จำอายุเจ้าจำนี่แหละนั่นแต่ขนาดสิบหกปียังว่าโอ้ยโอ้ยคานไปแหละ เออเจ้าบ่ท่าบ่ได้ดอก คอยจะว่าขอ คอยใช้เมื่อแต่ลูกคอยมานี่นั่น
เออแม่นความ
สองคนนี่คอยสิจ้องแม่นเบิด
อาบาดจะคือ
เอาชุบเพิ่นเบิ่งแมลงนี่ ยังบ่คือเครียดแท้
อืม
ขนาดว่าเช้าวันบ้านดงเพิ่งก็ว่า เจ้าบัดสิเก่งไปไหนบ่แล้วโอ้ยขอน้ำทองพอยอมแล้วเขาจะตายแหละฮะ ตายจำนวนบ่นั่นนี่
สองคนเจ้าสิไปไหวเขา
ยอมือใช่
จะได้ไปขึ้นผู้นี้ผู้นั้นดึงลงเจ้าบ่ได้ยังดอก
เอ้า เว้าได้บ่
ขึ้นผู้นั้นแล้วผู้นี้ดึงขึ้นผู้นี้แล้วผู้นั้นดึงเจ้าสิได้ฉันบอก
บ่แล้วคอยบ่ให้อยู่นำกันได้ผู้หนึงอยู่เฮือนนี่ผู้หนึงอยู่เฮือนนั่นไหน
อยู่แล้วกันแล้วเนาะ
เออ
แล้วมันแล้ว
มันสิไปดึงได้คอยเป็นอยู่เฮือนนี่กับเฮือนนั่น
ได้บ่เผย
คอยให้อยู่คนละเฮือนนี่นี่นะ ไปดึงได้เป็น ดึงจังหน่อยละผู้อยู่อันนั้นหาสิให้เจ้าน่ะโอ้พวมมวนเพราะว่าดึงคอยออกแล้วเพราะว่าบ่ได้ได้
เอ้าผู้นี้กับพวกที่เจ้าเหตุการณ์กับเขากับผู้นี้ก็อัดคลิปค่ะ
ไล่สดบ่
อัดคลิปพาเลย
อันชุบไปเฮ็ดเด้อเห็นบอกคอยเว้าอยู่ในเฮือนเจดาว คนบ้านโพนนี่ผัวมันอยู่อยู่บ้านอัน อยู่บ้านอันพักอันนั้นเด้บ้านอันน้องแคนน่ะจะเรียกว่าจดปะกัน คอยจะมาชูเอาผู้มีผัวมาได้เด้อ ยันผัวเขาปะกัน เห็นบ่ชาวบ้านโพน เมื่อเราให้กันด้วยกระดึกลึกนองเอาให้เห็นยัง ว่าว่าบ่มีผัวบ่มีผัวแล้วค่อยกอดค่อยโดดค่อยบายนะ
โอ้
เอาข่อยผู้บ่มีผัว
เออเอาเอาผู้บ่มีผัวเว้า
อันนั้นแล้วจังบอกว่าให้เอาผู้มีผัวมา
ผู้มีผัวเป็นลำมาอยู่โอ้ย
จังว่าใช้ตัวนั้นแล้ว
จังหน่อยข่อยสิน้อยใจเด้
บ่มันน้อยนะแต่มันแล้วให้แล้วไป
เจ้าสุขีหลักเด้อควายนั่น เอ้า
เขามีผัวเขาปะผัวเขาปะ
แล้วยังลำเจ้ามันสิมีแนวคิดยังใหม่อีกแม่นบ่
แม่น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 
ต้องบอกเตือนเจ้าเมีย
แล้วนี่ต้องโม
ต้มแม่ต้มแม่น้ำห่อค่ะ
แล้วว่าบ่มีผู้บ่เลยสุดท้ายป้าอันนี้เนาะ สุดท้ายได้ป้าอันนี้ว่ะ
ปลาน้อยมันนั่นยากคือได้ปลาใหญ่
มันไม่หนู
เออแต่แม่ขึ้นมาบ้าจังบ่บ้า ตั้งว่าเฮ็ด โอ้ยอันนี้แม่เพิ่นนี่แหละบ่ไปเอามัน
แม่ยังเราเอาบดบดไปเลย
ตอนนี้เช้าอันนั้นอยู่ได้นี่นั่นนั่งอยู่ได้บอกโพตาบอด อ่ะ บุญแล้วบอกคนบ่บายนมมื้อน่ะ บายนมมาผัวตาบอดกันยังเว้าได้หั่นน่ะ พูดเพิ่นเลยสิเว้าโอ้ยเขาบายเมียโตได้บายเมียหนุ่มเมียโตได้ผัว แต่ตามันบอดแล้วมันบ่เห็นแล้วมัน คอยพูด อันนี้คอยจังว่าชัวเอามาเด้อเมียเขา เอามาแล้วยันพิษเขา เอาผู้ตาดีๆนะมา คนดีๆนะ ผมมีลูกมีผัวนะเขาจะกอดก็กอดแล้วคนบนยันผิดเด้
บ่มีผัวก็เขาบ่ให้กอดเจ้า
ประตูขยันมือขยันนั่นจำเนาะ
เอาไปให้กอดมันมายังหาข่อยมายังให้ข่อยกอดข่อยดมแก้มหรือว่าจะมา
มาแล้ว
ว่านะว่า
เขาจะเบิ่งเจ้าเขายังมาเบิ่งตัวจริง
มันบ่ยากกัน มาดอกกันจะเบิ่ง
เนาะ
จ้างข่อยไปสมมุติว่าบ้านน้องแคนมันบ่ได้ไกลบ่ได้จ้างมาเด้อตู้เอ้ยข่อยอยากเบิ่งเจ้าว่าเดี๋ยวข่อยสิให้ดอกจักห้าแสนว่าซั่นข่อยก็ไปให้เบิ่งข่อยสิเลาะเบิดบ้านน่ะ เห็นคู่คู่เฮือนพุ่น บ่แต่เฮือนนำหมู่เจ้าน่ะ ให้ข่อยห้าแสน เอออันนั้นมันจังแม่นคนอยากเบิ่ง อันนี้บัดมากินปลาในหนองคนบ่จะเบิ่งเขา แม่นอยากกินปลาเนี่ยบ่จังมา
บ่ได้บอกเขาบ่เคยเห็น
คือสิเหลือ
เขาได้ยินแต่ชื่อเจ้าแล้วเขาอยากมาเบิ่ง
รอคือในโทรศัพท์หรือว่าไม่ปะ
มาก็หลอกคือในโทรศัพท์
ยังว่าบ่เปลี่ยนได้คนหล่อเด้
บ่แล้วคนหล่อคนดัง
จริงหรือว่าบ่จริงก็คือเก่าเนาะหล่อคือเก่า
ได้ฮอด ห้าผัวดอกคนหนึ่งลงบ้านนำกันนี่นะ
ความ
พอจะได้ชิปเป้าเมียแหละ
โอ้สิบเก้าเมีย
ไปกับหมัก เอาสิบแปดคนบัดสิบเก้า
ก็ยังรุดอยู่เนาะตัวเนาะ
เออยังว่าบ่ทำเจ้า
ได้เช้าเอ็ด
อยู่เฮียนว่าเพื่อเช้าอันนั้นหลาย เช้านั้นคอยว่าได้แปดเถื่อคนมาชิดสามปัดก็เชนหลีปัดยาได้ยาได้เพราะว่า สบายบนกระเวนโค้มให้คนบนเงินกลางตลาดเลย ลูกคนกอดคอดวงแก้วเลยเห็นบ่ไปวานนี่
บ่พ่อเจ้าเข้าบ่ไปหาเฮาเดียวนี่นะ
ได้ก็
เจ้าเข้าบ่ไปหาเฮาเจ้าไปเจ้าเฮาบ่เห็นเว่เฮา
เว้แล้ว
เฮาบ่มีโทรศัพท์พ่อบักอ้อมลักเอาโทรศัพท์มาแล้วเฮาเบื่อแล้วเฮาบ่ซื้อ
ไปล่ะ
บักอ้อม
เป็นยังบ่เอาคืนมา
บอก
นั่นล่ะประตูเจ้าอยู่ผู้หลักคนบัง
อ้าวเขาโทรยาเลยตะกี้เขาว่าสิโทรหาเจ้าตอนนี้แหละเขางมว่าหาโทรศัพท์เลยบักอ้อมเอาไปของเฮา มาเขาถามว่าใส่อ้อมใส่โทรศัพท์กูจะเลิกกูบ่ได้เฮาบ่ได้เอานะสาวว่ะ แน่เบิดเลยเด้อว่ะ บ่ได้ติดต่อหาพ่อกูแล้วบัดนี้